ติดเลยว่ะบ้างเดียวติดเลยทุกคนอซิดนะครับมาด้วยแผงการเล่น5212นะฮะมาดูฝั่งคิมทีวีฮะสี่สามครับรบ,บอลขาวร้นนฮะได้คอนเทนต์แล้วเกินไปแล้วคิมทีวี ให้บอลขาวไหมหรอะวะนะครับลูมินิเก้เคลียฮะอินเบกแฮมครับอินเดียโคตรโหดมุยอมเลยทุกนี้จิมเวียล่า ไปหนึ่งลูกฮะโกกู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 กัดไปฮะเราทีมชาติไทยเลยวะ1นึงลูกครับมาแล้วฮะยิงเข้าไปแล้วทีมชาติไทยเลยฮะโดน S <S อสองไกย์ยีาลาเลยสันที่น้องเอ้ยตะวันวันวน,วนาว่ะมันเหมืนหาหาอนทีมอะไรวะเนี่ยโอ้ยเซฟว่ะทุกคนเซฟว่ะ ขอเวลาสองไกลจัดไปไม่มีใครเอาพี่ลงที่ยู่ดีโอ้ดูดิโคตรจัดเสาแรกเสาแรกเสาแรกครับโอ้โหแสกหน้าฮะโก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 ครับคุณลครับคุณลิครับคุณลิ โอ้ลูกแรกแสกหน้าเลยฮะป๋าเคยเจอฟุตบอลขาวพันแปดก่เนแมเจอแพ้หนึ่งศูนย์ด้วยไม่เคยหวัดูลิตฮะสามตูนฮะแอนมอลแอนมอลแอนมอลฮะ Oh, oh. Male Hacking TV. One crowd one hat. Well you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. His second of the game and an eye now for the hat-trick. Three without reply. This is becoming a stroll. ทางฝั่งมาวะจิ้มดิสวนดีฮะรออะไรล่ะฮะลูมินิเก้ยิงไกลฮะอเกือบโดนละเกือบโดนละ จังกว่นี้นะอีกหนึ่งลูกฮะตุลิตนะมาแล้วฮะโอ้โห<ฮ>โดนไปฮะ Look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle. But that was beautifully met, it really was. He snaffles his third, and that earns him the match ball. Oh, he's been on my hat. Look, me, every single time he's been in possession, he's looked a threat. Oh, he was adding in my log on my hat. ทีมทีวีคอนเทนต์ฮะฝ่ายออกไปด้านข้างฮะฝ่ใหม่ฮะยังไงฮะลูกนี้ต่อเลตย oh ิงโอ้โหติดบล็อกฮะบอกเลยฮะ จากค่าทิมเราไม่เกิน2 3งสาลงแรงดูครับที่ผมเจอโอ้ไม่ฮะขิมทีวีนะฮะบอลดขาวคอนเทนโดนไป4เม็ดแล้วฮะบอกเลยฮะตอนนี้ผมเชื่อว่าคิมกำลังเกาหัวอยู่นะ คิมคิดในใจผมไม่ได้ตั้งใจป่าผมไม่ได้เอาบอลขาวมาทำคอนเทนต์ผมลืมเปลี่ยนทีมดูใหม่สิใหม่ทีสิไหนวะโอ้โอบอลขาวคนเห็นเลยนะเว้เนี่ยอย่างเอาอ่ะหนึ่งหกศูนย์เก้าอะมาละป่าไกลน้อยจบแล้วใช่ไหม บอลขาวคนเห็นจบแล้วนะ so, off once more. เอ้สเปอร์แอตตันวิลล่าเปล่าวะ well อืมไม่ได้วะ โอ้ยลูกนี้นะพลาดได้ยังไงไปฮะลูกนี้ฮะยิงออกฮัลโหล เป็นไตแรงสายล่างครับป๋าใช่ไหมโอ้โหไตแหงสายล่างป๋าดูนี่มีกี่ยังไงฮะโอ้โหกูกโกโกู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 ลูกนี้ดึงสเต็ปโถหนึ่งยังหวะฮะยังสวยฮะ อเป็นไงเราเป็นไงเราเงสเต็ลูกนี้เข้าไปฮะยกคืนมาฮะ Go right right go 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 This is as ruthless as it gets. Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference, why he's off. He's made it two and no doubt he's hungry for more. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.

Five minutes left on the clock. Doesn't get the pass he's looking for. Cuts it out. Oh. Time and again they are repelled. Mah. the through ball. And he's on his way. ่อร์เรสฮะโดนเจ็ดครับซ้อมทอร์ลามาครับชิมครับบอลขาวคนเห็นนะฮะเปล่าเจ็ดศูนย์สวัสดนะฮะเอาทีมาผิดหรือเปล่านะไม่รู้หรอกแต่ทีนี้เนี่ยโดนไปเจ็ดเม็ด โด <laughs> นวิจ <c oughs> ิตรเมนเลย <c oughs> คิมไห <c oughs> นดูดิใ,ดดใครได้กุลิดได้9.0เลยว่ะ <c oughs> โอ, 5. 5. <c oughs> อ้ว5.5แมตช์เอาดมแมตช์ฮะเป็นกุลิด